เอาน้องต้นน้ำมาดูช้าง นี่น้ำไม่มีนะครับ ช้างน้ำไม่มี ไป อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ดูตัวใหญ่ เอ้า ทำไง เฮ้ย ลอดขาช้าง ลอดขาช้างไปเลย อุ้ย ลอดท้องช้างไปเลย เฮ้ย ลอดท้องช้างไปแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่ไหม โอ้ย ตัวใหญ่ มีกี่ตัว
สองตัว
ฮะ
สองตัว
ใช่เหรอ ใช่สองตัวเหรอ
สองตัว
โอ้ แดดร้อน แดดร้อนมาดูช้าง นี่เป็นไงช้าง
เห็ดตัวนี้
ฮะ เห็ดบ่ โอ้ย มีเห็ดพร้อม โอ้ มาดูช้างเจอเห็ดแล้ว เฮ้ย มีเห็ดเยอะด้วย เฮ้ย มีเห็ดเยอะด้วย โอ้ ว้าว ฮะ
จับหัวได้บ่
โอ้ จับหัวได้บ่ ได้แล้ว จับ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
ฮ้อน
เอา อู้
ตัวนี้มันบ่ฮ้อน
บ่ฮ้อนบ่
มันห่ม
โอ้ มันห่ม มันเลยบ่ฮ้อน แม่น โอ้ ช้าง
หยังวะ
เสียงลมรถครับ ฟิกฟิก โอ้ ช้างอ้วนบ่ ช้างอ้วนเนาะ โอ้
เอา เอาใหม่มา
โอ้ อย่าไปจับของเพิ่นเด้อ เพิ่นเอาคัดไว้ เพิ่นเอาคัดหางช้าง เดี๋ยวช้างสิหลุดเสีย เพิ่นเอาคัดหางช้าง เดี๋ยวช้างสิหลุดเสีย
ผมกิน
มันเฮ็ดหยัง บ่ โอ้ หยอกกันตินั่น โอ้ หยอก
พี่น้อง
ฮะ โอ้ อย่าเฮ็ดน้อง โอ้ อย่าเฮ็ดน้อง เพิ่นว่าอย่าตีน้อง ว่าซั่น น้องต้นน้ำว่าอย่าตีน้อง อย่าขี้น้อง ว่าซั่น น้อง โอ้ มันหยอกกันลูก ช้างหยอกกัน แม่น นะ เออ ช้างหยอกกัน อย่าลอดไปเด้อ อย่าลงไปพุ้นเด้อ กลับมาพี้ กลับมา กลับมาพี้ พี่ไปเบิ่งช้างใหญ่พี้ พี่เบิ่งแม่ช้างนี่ พุ้นพ่อช้าง พุ้นพ่อช้างมีงา มีแม่ช้าง ช้างอ้วนบ่ ช้างแบบอ้วนเนาะ อุ้ย ช้างคือบ่มีน้ำกินเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ช้างบ่มีน้ำกินนี่
เติมน้ำใส่ไหม
โอ้ เติมน้ำใส่ไหม ค่อยสิกิน มีกินบ่ โอ้ ใส่น้ำบ่ อันได้ปาก นั่นล่ะ ปากช้างตัวน้ำจับน่ะ ตาบ่น่ะ แม่นตาอยู่บ่ ตาช้างบ่ ฮะ ใช่
มันอยู่ทางใต้
โอ้ ปากมันอยู่ทางใต้ แม่น แม่นครับ ปากช้างอยู่ทางใต้ เอ้า
หูมันใหญ่
หูบ่ หูใหญ่บ่ อู้ หูช้างนี่ใหญ่เนาะ พอละบ่ พอละบ่
คือเอา
เอาเกี่ยว เอาเกี่ยว เอาเกี่ยวน้อง ย้านน้องเสีย แม่น เอาเกี่ยวน้อง ย้านน้องเสีย โอ้ย ตัวใช้เฮ็ดหยังล่ะ บ่ ช้างเย็นแท้ๆ บ่ อู้ ช้างตัวใหญ่เนาะ อู้ ไป อุ้ย ช้างมีจูบ่ ฮึ ใส ใส ไปเบิ่งจูช้างเบิ่ง ใสจูช้างอะบ่ แม่นจูช้างอยู่บ่ อู้ นั่นบ่จูช้าง อุ้ย คือฮู้จูช้างอยู่หั่น อู้ เก่งแฮงเนาะ ไป พอละเนาะ เฮาไปซื้อนมเซเว่นปะ ไปซื้อนมเซเว่นปะ พอละ ฮ้อนแดดได้ลูก
ตัวนี้มันชื่อสูงแค่
ช้างใหญ่เนาะช้างผูเนาะพอช้างเนาะ อีหยัง
หมา
อีหมัม อีหมัมช้างบ่ โอ้อีหมัมช้างเอ้า พอละบ่ ปาเต้ไปซื้อนมเซเว่นไปพอแล้ว